สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแม็กเหมือนเดิมครับวันนี้อยู่กับแมวโง่ๆ มองไม่เห็น <laughs> สองตัวนะ วิ่งไปแล้ว อยู่กับบ้านผมเองนะฮะ นี่เร็ว นี่เร็ว เร็ว เร็ว นี่เร็ว เย้ เร็ว ไปแล้ว เราก็เอาแมวมาเล่นกันนะฮะ แมวมันเป็นเด็กอยู่นะฮะ <laughs> เวียนวนอยู่แถวๆบ้านผมหลายวันแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้อัดหลายวันนะฮะ ไม่อัดคลิปเลย ก็คือโปรแกรมมันพัง ต้องโหลดใหม่ ต้องซ่อมอะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปกรุงเทพแล้ว ไม่ต้องถามเลยว่ากรุงเทพมีคอมไหม ไม่มี ไปไหน เป็นเชือกเหรอ เป็นเชือก นี่ ทางนี้ อยู่นี่ นี่ เร็ว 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 แมวอีกตัวนะครับ มันไล่ตามแมวอีกตัวนึงนะฮะ อีกตัวนึงไม่ยอมให้เราถ่าย หนีไปแล้ว อย่าไป เป็นไงก่อน แมวเหมียว น่ารัก เอ้ย อย่า อย่าเข้าบ้าน อย่า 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 เอารองเท้าไปเล่น แมวนี่ก็ เอ้ย อย่าไปทางนั้น นั่นบ้าน อย่าเข้า อย่า อย่านะ รู้ไหม ฮะ ฮะ แมวสั่นๆเนี่ย ไม่มีอะไรทำนะฮะ อยู่บ้านนอนเฉยๆนะฮะ ช่วงนี้ว่างก็เลยมาอัดคลิปแมว อย่าไปทางบ้านดิ โอ้โห นี่ก็จะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย นี่ชื่อไม่ใช่แมวผมนะ แมวชาวบ้านนะฮะ เอามาเลี้ยงกันแล้วก็ปล่อยทิ้งนะฮะ เฮ้ย อย่าไปทางนั้น มันบ้านเรา เมื่อกี้บ้านผมนะ นี่เลย นี่เลย เมื่อกี้แมวเข้าบ้าน จับนอนปีเลย อยากเป็นเมนูอะไรฮะ กินแมว น่ากิน ผอมอ้วนน่ารัก อย่า ไม่มีอะไรทำนะฮะ มาเล่นกับแมวนะฮะ <laughs> นี่ตอนกลางคืนแล้วนะฮะ เฮ้ย เพิ่งจะประมาณ 6 โมงอยู่นะฮะตอนนี้ ก็ฟ้ามืดแล้ว ไม่ได้ทำ เล่นกับแมว มันอยู่แถวๆเนี้ย แถวๆบ้าน รอบๆ ตอนนี้มืดแล้ว มองไม่เห็นแล้ว ต้องตอนเช้านะฮะ แต่ตอนพรุ่งนี้ผมก็ไปกรุงเทพแล้วนะฮะ สบายนะ นอนเปลสบายนะ สบายไหมแมวน้อย เล่นอะไรเนี่ย อ๋อ ฮะ เปล่า <laughs> มีเพื่อนมานะ แมวน้อย <laughs> เดี๋ยวที่กรุงเทพผมก็จะไปอัดต่อที่กรุงเทพต่อนะฮะ ว่าที่กรุงเทพ พรุ่งนี้ไปนะฮะ มันไปวันเสาร์พรุ่งนี้ วันที่ 10 นะ ออกตั้งแต่ตี 5 นะ <laughs> ทำอะไรแมว แมว แมว แมวมองหาอะไร ฮะ ฮะ เดินไปแล้ว อย่าตกนะ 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 เฮ้ย ไปแล้ว ทำอะไรเนี่ย มาหาที่นอน มันจะนอนอยู่แถวๆดินบ้านผมนี่เองฮะ จับมาถ่ายซะเลย ผมก็บางทีก็ให้นมมันกินนะฮะ น่ารัก เฮ้ย ไปเนี่ยครับ เดี๋ยวมาเล่นกันก่อน ไปไหนเนี่ย ซนละ ซนละ เอา ไปจับจิ้งจกละ แมวเล่นกับจิ้งจกละ หนีไปแล้ว หนีไปแล้ว เอา กันอยู่ ทำอะไร หนีไปแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ นี่ฮะ แมวอีกตัวหนึ่ง มาเลย มานี่ มานี่ก่อน ขออัดคลิปหน่อย หนีไปแล้ว อย่างเร็ว เร็วมาก ตามไม่ทันเลย พอๆกันเลย ก็นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ไม่มีอะไรทำฮะ <laughs> บ๊ายบายครับ